สวัสดีครับสบายดีนะแม่เวียง
สวัสดีครับสบายดี
อ่าอยู่กับช่องลุงบอย
กินส้มกินส้ม
เด้อกินส้มเด้อ
มาเฮ้ย
พอดีกล่อง
สวัสดีครับสบายดีครับกินส้ม
เอาคักๆก่อน
เดี๋ยววางเหยียบกล้องมันปิ่นเด้อ
อืมเดี๋ยวแซ่บแท้
ย่างไว้ย่างมาเสียหายเนาะ
น้ำลายแตกครบ
กินแบบอร่อยอร่อย
มีผักขะแยง
นี่กิน
พักกันยังหลายหลายได้ไปเลี้ยงงัวนะ
ลงลงยากหลายหลาย
เออจะได้จะปูง
อ่าคือเทียมบ่
แอม
นี่พี่น้องเจอสองข้อ
ตัวจำพัดของรถมันจะท้อน มันจะท้อนแฉงแล้วมันมืด
มือนิดเดียวนะ
อยู่ทางนี้ทางทางดี
เฮียกุ้ยรู้ชม
แอม
เฮียกุ้ยรู้ชมนี่
ให้เลี้ยงชดไหมแปลว่าให้เลี้ยงชดต้อง
ไอเวียงเอาจริงจังดูคำนึงอืมเจ้า
สวัสดีครับอย่างนี้ตัว
สวัสดีครับผมคุณแมวนะ
มันออกไงมาเอียบพักกูนี่เอียบ
กล้องไอ้โกโปรเจนนี่กันชั้นระดับหนึ่งแบบเปอร์เซ็นต์มันอ่ะสามสิบนะโกโปรแปดนี่หกสิบ
ลงผงลง
โกโปรเก้านี่พอดีร้อยสามสิบ
เฮ็ดไปนี่กันบ่เป็นจังเลยไปนี่กัน
หลายเลยไปปลาไม้กินเนี่ย
แต่ปุยแล้ว
เอาไม้กินในปลาแยง
กินส้มไว้เลย
โอ้ได้หักก่อน
สวัสดีครับได้ไหมแม่
สวัสดีครับ
นี่คือแม่ผมนะครับ
เอ้ย
เออมากินชมเด้อ
แม่จะลงมือแล้ว
จักขอจักชง
แม่นี่กินส้มหลายบ่ได้ได้
เมียลูกบอยมันบอกจะไม่ดีดีเนาะ
เมีย
คนบ่จักทำมาหากิน
ใช่ใช่
คนมาจักทำมาหากินเพียงเนาะ
นี่ลุงบอยดับ
ต้องทายครับลุงบอย
ครับแซ่บบ่
ใช่ไหม
เอ้ยส่งแม่มาขาม
กินแล้วบ่แม่คือชีบชีบก็แล้ว
อ่าพักแล้วมาห่อมันก่อนไวๆเด้อ
พอถึงใช้ไปเอาพักสิแฮง
เฮ้ยเงียงไปดิแม่นี่หายอะไรได้
ว้าบ
อะไรเออ
มากินมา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 นี่ขึ้นมา
จะง่ายต้มเลยนะ
แซ่บเด้วะ
แน่ได้บ้าน
สวย
นานมากไปเอาไก่กระกระดอยปุ่นนะไข่นี่ก็ไม่ค่อยเห็นดู
มันเราจะไปหอนหนองยาวไปยักหอนงัวหอนควายพุ่นนะ
ไปไปทั้งนี้กับ
กายบุ้มเลย
ไปทั้งเถียงลุงตุกก็คือสองคน
ง่ายๆกันหา
มาโตเลย
คือแบกกระเป๋าแล้วนะ
ไอ้บอสก็หาเป็นนะต่อ
คนป่าผม
ไอ้บอสก็หาเป็นต่อ
สีหน้าของคนส้มแหง
เขาเริ่มเพียวๆนี่น้ำหาต่อ
โถยแล้วโถยแล้ว
แบบนี้
ว่าสิครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เออ
มึงลองกินนี่ แม่บอกให้เขาอีกนะแม่
อืมบอกเพียง หยามพอเดี๋ยวนี้
แซ่บแม่บอกให้ แซ่บแซ่บ
เห็นเนียงบ่แล้วดอก
อ่าพักกันแง่ก็ถุงมาทำพักกันแง่
นี่นี่ คลิปคลิป
อะไรนะ
ปล่อยคลิป
อะไรนะ
จะรีวิวนี่คือ
จักไปเห็น
ตักแตนง้าว
หัวเจย
หัวเจย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวแม่
ใช่
จากสี่ห้าเท่าได้
ใช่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 
ใช่ไหม ไม่บอก
โยนขึ้นเหมือนกับบินเลย
คลิปคลิปไปไหม
น้อยมันได้ขีบ ขีบไปไว้เรียบร้อยขีบรุ่น
อ่ากินยังไม่ตัวว่ากินกระตือ บันไดกินกระตือกินกระตือ
พอแล้วเว้ย
นี่ก็ลอกถ้าพ่อไปเอา
ผักขะแยงมากินกับส้ม
ผักขะแยงมากิน
ตูถาม
ได้ผักขะแยงมาแล้ว
นั่นแม่
นี่
เอาไป
มาแล้วมามืดแล้วก็มานอนในเตียงซองไม่ลูกก็บักล่ะ
นี่พอผักขะแยงมาแล้ว
จะแกงหน่อไม้นะ
ปืนด้วยค่ะ
ทำไมห้างมันปีน
น้อย
เชพันเมื่อบ้านมาเนี่ยกับบักปี
ขึ้นมา
โอ้
ทิ้งแม่อยู่ผู้เดียวเหรอเจ้า
แต่ข่าวใด
แต่ข้าวอ้ายเขามัน
เอา
แต่ข่าวเฮามันไต่ครัวในกกแทน
แต่ข้าวพ่อไปกรุงเทพ แม่บอกลาว่าแม่แม่ เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ ความความกลัวอยู่นะ แล้วละพอว่าโทรพอโทรมาเจ้าคือบ่ฮับหรือว่า เจ้าคือบ่ฮับฮับเพียงพอบ่ได้ยินเลย
กดเครื่องปะ
เจ้าเจียวผ้าเนาะ
คนเครื่องคนเครื่อง
แม่ก่อนนะ
จับกลาง ว่างเลยมีต้นของพริกไงเขาเขากิน
ฮะ
บ่พาบ่พี่ เสร็จ
คุณเมื่อนี่จักเป็นอย่างเขานะ มีต้นของพริกเหรอกินเห็นต้นของพริก
ง่ายแย่เนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย
พันย่อยไปเช็ดเนาะ ติด
มีชื่อ
เออกินเด้อบาดเนี่ย
เรียกว่ารัก
ได้ผักขะแยงมาแล้วมากินชม อร่อยมากมาก
แค่ผ้ากลางถ้วยแล้วไหม
อืม
ครับ
บ้านมันง่าย
ไก่ยากกันข้าวไข่นะมาสู หามัดห้าง พ่อมึงน่ะมัดหางไข่
แพ้ได้ไหม
เท่นะ
พอแล้ว
ป่งก็อยากยั่งแล้วป่ง
เอาไปหาใช่ปะไหม
ไอ้บ่ได้เกลือกำเข้าเงี้ยถึงเดียวก็หันปลาหมึกไว้
ถอดลงมือเลย
เราได้จะว่าเราเป็นน้ำข้นแล้ว
เก่งอะ
แต่บอกจ้อยโป่งทำได้ตาตูมตาโตแล้วเกิดปีงู
มาสองขวดปลายพอแล้วเนาะ
เลี้ยงบ่เจ้า
อืม
คนชอบปิ้งไก่ใช่ไหมแม่
บ่อย
เนาะ
ใบพักแห้งๆ
ลองดู
ใหญ่
กิน
เจ้าบอกกินน้ำหมูบ่อยชอบนะ ฮะ
กินน้ำเย็น
ฮะ
กินน้ำเย็นก็เถอะ
มันยังเย็นอยู่หั่นแหละ
มันกูว่างบนน้ำเย็นไง
ที่เฮ็ดได้บ่อยนะ
ทำการมันไง
ยอมให้เธอเป็นไมควีน
จังหน่อยจะไปยามเลย
มันถึกไปแล้ว เขาจะมาบอก
แล้วมันลมแห้งถึงแล้ว
เอากระโปรงไปตัก
มันผัดลงดิแม่ ปลาผัดลงดิ
ปลาอยู่ขึ้นไง
ปลาอยู่พื้นแง่ง ได้จ้ะ
ปลาซิวมัดกับปลาซิวพันนี่ตัวใดใหญ่ตัวใดน้อย
ไปชิว
อืมแม่เฮ็ด
ไปชิวมัด
มันก็กระแยงใจได้
ไปซิวอ้าว
ไปชิวอ้าวไว้จังแบบ
ตื่นแล้ว
ถามไม่ตอบทางเขาเลย
อ้าวไปซิวอ้าวแล้วไม่
จะเลี้ยงเสียงงัวเฮ็ดนั่น
ไปชิวเผาดิไม่ไง
มันแล้วนั่นมาขุดละขั้วทางงัวที่เหยียบนี่ชักกู
อืม
เขาว่าบ่ทันเหยียบดอกแม่มันยังบ่ได้ปรุง
ดูบ่เหยียบกับไก่นี่แล้วสิชะ
บ่ว่าดอกเห็นคนเห็นอย่างราคาหรือบอกไง
ไก่กินผักหอมมาแล้วเนาะ
นั่น
เบิ่งเขาสิจัดการให้เบิ่งนี่
ผมคน ยากเลย
นะ
หวานเนี่ยมามือเอา หวานหวานเลยต้องท้องขึ้น
หาผักละว่าสิหาควานกินเพียง
กุด
น่าสิกับปอนออกอันริ้วเลย
หันลักนึงน่ะก้นเอารู้แล้ว
พอจะเจอน้ำแข็งยังเต็มตุ๊ก
ก้นเอารู้แล้ว
กินบ่
อันนั้นกัน
บอกของเมื่อยไหมให้เฮากินเนาะ
เนาะ
บอกเมื่อยไหมเฮากินคำเดียว
เยอะ มันอันนั้นไง
ชมได้ไหม
เสียดายในแล้วอยากในแล้วมันหักกินปะชบ
เจ้ากินได้จะข้ามเลยไหม
สามสี่คำเนี่ย แต่ยังนุ่มมัน กินช้ำใดกระบอกเองกับสปีก
ตกลงในหั่นบาดนี้เนาะ
กินมะขามนะ
ตกลงในหั่นบาดนี้นะ
เจ้าก็มากินที่แต่น้อยนะ
เองนั่นแหละ
คนนะตกลงในหั่นบาดนี้นะเขาโยกกันเวิร์ดชามนะ
อย่ามัน เงินเขาโต๊ะ
เพื่อนจีบพาไปเที่ยวออกเว้ยแล้วเพื่อนมาที่ไหนนี่
กินละกิน อืมเอาเข้าก้นนั่นเลยเรื่องไปกันหลักเลย กินนี่ก็มันบ่ได้กินนี่นะมันไปน้ำลุงไล่แล้วก็เขาไล่ออกมา
แล้วหอน้ำไรอีกบาท
ไปแล้ว มันหลาบวานมีคือมันว่าหลาบ เพื่อมันสิจื้อเป็นจักเครือ
อยู่ที่การลอกบ่แม่นนะ
หืม
คันลอกคันบ่ลอกมันส้มเลยไหม
คันบ่ลอกมันเยะกาบมัน
มันนานเจ็บท้อง เขาเจ็บท้องสิเข้าป่าเลี้ยงเลยนี่ อยู่ไฮอยู่นาได้กินน้ำเย็น
อยู่ไทยอยู่นะวิธีทำน้ำเย็นปะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ยังบ่ทันนั้น ยังบ่ทันเอามาเลยยังบ่ได้ขุดเด้
ว่าดอก
ใช่แต่ไปซื้อมา
ยังบ่ได้เปื่อยเบิ่งแน่นะห้ามไว้ วันนี้เราก็มายามแรงมากับปอมึงแล้วแล้วเราเอามาได้ที่ไหนเฮ้ยเหรอ พอห่อไว้อีทีนี้
คันห่อใช้รถแห้งบ่เปื่อยจะคือ มันเอา แต่ข้าวยังน้อยนะเพิ่นเอาขี้เกียจถมได้แล้วแม่
น้ำแข็งอะไร
อืม
อันนี้กระทมก็จะว่าอยู่บ่เปื่อยนะแม่
เปื่อยแล้ว
น้ำแข็งเป็นก้อนนี่ได้
น้ำแข็งเป็นแท่งมักใหญ่ มาเพิ่นก็ไปควัดใส่ขี้แกะถมละ บัดที่เอามาทับก็ล่างเอามาล่างออกละ ชื่อแต่เป็นแต่ว่าละ
คนอะไร เฮ็ดไฟเนาะ
ผู้ใดมีแผนเนาะ
ลางคนที่ว่าเอาใส่หัว ใส่มวยบ่
ใส่หัวมันน้ำมันหลุมลงพื้นซื่อๆได้ เห็นแล้วนะไปตั้งที่นี่ เนาะเวียดทาพาได้หัวหัว
ปูปูอากิไปเที่ยวไหน
โอ้ยคลิปนี้จบแล้ว
เราดีๆ ท่อเราอื้อ